หลายๆคนนะฮะมักจะมีมุมมองในการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันแต่ในขณะเดียวกันเส้นทางและความฝันที่เราจะทะยานออกออกไปนะฮะมันอยู่ที่แรงผลักดันที่มาจากก้นเบื้องลึกจิตใจของคนเราทั้งนั้นนะครับนี่คือบทเพลงอ้ายฮักน้องเสมอโดยพี่หนุ่มนาแคนครนะครับผมมองว่าเพลงนี้เนี่ยนะฮะด้วยเนื้อหานะครับมันมีแรงจูงใจและมีความโดดเด่นโดยเฉพาะในเนื้อหาของคำว่าอ้ายฮักเจ้าเสมออ้ายฮักน้องเสมอนี่มันเป็นความฮักที่ ที่บ่มีอิหยังสิ สิสุดยอดไปกว่านี้แล้วนะฮะไม่มีอะไรที่เราจะพรรณนาได้ดีกว่าคำบอกเล่าของเรานะฮะกับความรักและความห่วงใยผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ติดตามรับฟังรายการลูกทุ่งอารมณ์ดีอยู่ในตอนนี้หลายๆคนที่กำลัง มีความรักทั้งที่เข้าใจและก็ไม่เข้าใจผมว่าวันนี้เพลงนี้น่าจะเป็นตัวแทนที่เราอยากจะบอกรักกับใครสักคนหนึ่งนะฮะถ่ายทอดอารมณ์เพลงได้อย่างลึกซึ้งกับหนุ่มนาแคนครนะครับ